สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสวนลำไยนะฮะ สวนลำไยบ้านร่องหวาย ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ปลูกลำไยเต็มพื้นที่เลยนะไอ้เนาะ
พื้นที่ข้างบนนั้นเต็มหมดเลย
เต็มพื้นที่นะฮะ พื้นที่ พื้นที่ต่อใดก็ไอ้ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่นิดๆเออยี่สิบไร่
สามงาน สามงานเก้าสิบห้า ตารางวานะฮะ ก็
ครับ
สามารถขยายพื้นที่ได้ถึงหกสิบไร่นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะขายก่อนเนาะ
ครับ
ให้ปาผมไปชมหน่อยเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเราไปชมในพื้นที่หน่อยนะฮะ ก็ที่ว่าขยายได้นี่คือสวนติดติดติดกันนี่เลยก็ไอ้
ครับที่ว่าที่รวมหกสิบนะ
ครับ
ติดกันเลยเนี่ยเป็นแนวเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
เป็นสวนลำไย
แนวนี้คือสามารถขยายพื้นที่ได้นะฮะ หรือว่าจะแยกซื้อบางส่วนได้นะฮะ ก็คือแปลงที่ผมมาอยู่ตอนนี้ก็ ยี่สิบไร่ สามงาน เก้าสิบห้า ตารางวานะฮะ มีทางเข้าเป็นของตัวเองนะฮะ ติดถนนสาธารณะนะ ก็ด้านในก็จะเป็นสวนลำไย เป็นที่เนินนะลูกค้า เป็นที่เนิน อันนี้ผลผลิตนี่กี่ปีแล้วครับ ต้นลำไยนี่
ลำไยนี่ก็น่าจะเป็นสิบกว่า สามกว่าปีฮะสิบปลายปีเนี่ย
อ๋อ ต้นลำไยก็ สิบถึงยี่สิบ ปีนะฮะ
เด็กน้องหัว
แปลงนี้ได้ล้อมรั้วลวดหนามนะฮะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้วนะฮะ อ่า คนที่เป็นอยู่นี่เป็นเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นคนเฝ้า
เจ้าของเจ้าของไปปล่อยควายยังมานะครับ
อ๋อ
เจ้าของจะมาอันนี้เขาจะออกไปทำงานนะฮะ
อ๋อ
จะมากันนี่
อ๋อ เป็นมาเอวหากัน
แล้วกันจะไปเรื่อยไม่อีกอะ
เจ้า เจ้าของเป็นอยู่ในพื้นที่นี้ครับ
อยู่นี่ครับอยู่เนี่ยมันไปปล่อยควายเดี๋ยวก็มาเนี่ย
อ๋อ
ไปแมวเนี่ยครับ เลี้ยงควายด้วยนี่
ก็ถ้าได้หกสิบไร่นี่ก็เหมือนได้เขาทั้งลูกเนาะ
เขาลูกอ่ะ
แปลงนี้ใกล้หนองหลวงนะฮะลูกค้า ใกล้สนามกอล์ฟสันติบุรี แล้วก็ใกล้ ถนนบายพาส อาร์ สาม เอ
น้ำตกตัวนี้ไปมันบ่ถึงกิโล
สนามกอล์ฟมีตังลาดไปกะครับ
แต่เส้นตะกี้นะกะถึงสนามเลย
อ๋อ อ๋อ
ทางที่เขาไปตะกี้น่ะ
นะเขาบอกว่าเส้น ทางนี่ทะลุถึงสนามกอล์ฟได้นะฮะ แต่เป็นทางลูกรังนะฮะ เป็นทางเข้าไร่เข้าสวน ก็ไฟฟ้าห่างไฟฟ้าก็ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ
สองต้น อ่าร้อยเมตร
ด้านหลังนี่เป็นอย่างครับเป็นถนนรอบสวนครับ
อันนี้เป็น เขาซื้อกันไปแล้ว ของนายทุน
อ๋อ ด้านหลังนี่ของนายทุน
ครับ
ด้านหลังที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่านั่นก็ นายทุนได้ซื้อไปแล้วนะฮะ
ชื่อไปละไว้เหมือนแล้ว
ในส่วนนี้ก็ยังเป็นของชาวบ้านอยู่นะฮะ
ส่วนของเจ้าบ้านคือส่วนนี้ เนี่ยแนวเนี่ยที่ว่าหกสิบไร่รวมนะ เนี่ยลำไยนี่ก็ไปโซนที่เขาไปมอเตอร์ไซค์ไปตะกี้น่ะถ้าว่ารวม
ครับผม ก็รวมหกสิบไร่ก็จะออกไปทางด้านซ้ายของพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวผมจะ วาดผัง ให้ทุกท่านได้ดูนะฮะว่าหกสิบไร่มีกี่แปลงนะฮะ ก็รวมๆแล้วเมื่อกี้เห็นเอกสารที่น้าเขาส่งมาให้ก็จะประมาณห้าแปลงนะฮะลูกค้า ก็แยกซื้อแยกซื้อบางส่วนได้นะฮะ ชอบแปลงไหนก็มาดูได้มาดูกันได้เลย ก็แปลงนี้ก็จะ เป็นเลี่ยงอย่างครับนะ
ควายนะควาย
อ๋อเป็นคอกคอกควายนะ แล้วก็ บ้านสวนหลังหนึ่งเมื่อกี้ ก็ได้ล้อมรั้วลวดหนามนะฮะลวดหนามสี่เส้น เสาปูนและก็เสาไม้สลับกันไปนะฮะ ก็ปีนี้ผลผลิตลำไยก็ ออกดีนะฮะลูกค้า ดอกเต็มต้น ขายนี่ได้หลายแสนอยู่นะนะ
เออถ้ามันติดดีๆก็แบบมันเคยได้ถึงสามแสนอะต่อปีนะ
อ๋อสวนนี้ เคยได้ผลผลิตลำไยถึงสามแสนบาทนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้ามันติดนี่
ก็ลักษณะเป็นที่เนินสวยเลยนะฮะลูกค้า
ถ้ามันติดดีๆก็อ๋ออยู่ เงินแสนอยู่ เต็ม แล้ว
ผมว่าถ้าข้างนั่นก็เป็นถนนของเขาแล้วเนาะ
นี่ก็มันเป็นถนนสาธารณะนี่เนาะ
ด้านข้างนี่นะ
แต่แรกนะทางนี่นะเส้นนี้นะ
ครับ
เพราะวันนี้เขาซื้อเขากว้านซื้อไปแล้วหมดเลยกะ
ใน
โซนข้างหลังเนี่ยประมาณหกสิบไร่เหมือนกัน
จะมีไผ่มาอยู่มาเตี้ยวเนาะ
แบบมีละคนเดียวนี่มันมีละ
ก็ด้านข้างนะฮะนะเขาบอกว่า นายทุนกว้านซื้อไปหกสิบไร่เหมือนกันนะฮะ พื้นที่ติดกันนะฮะ แบ่งเขากันคนละครึ่งลูกเลยนะฮะแบ่งที่เนินกันไปเลย เสาตึกนี่นี่ไอ้นี่
เออตรงนี้กับนี่นี่ก็เลี้ยวลง ส่วนอันนี้นะ
ครับผม
เนี่ยไปถึงมุมนี้ก็เลี้ยว
แต่ส่วนส่วนนี่ก็รั้วรอบมันเนาะ
รอบหมดครับ
มีรั้วรอบทุกทิศทางเลยนะฮะ
ลวดเต็ม นี่ก็ลวดน้ำเต็มหมด
เปิดยังมาเอาผึ้งมาเลี้ยงเนาะ
อันนี้ก็เขาเนี่ยก็โกนของเขาอะ
อ๋อโกนผึ้ง
มันก็มาของมันเองนะ ก็โกนมันก็ได้แล้วเขา
นี่นะลูกค้า
ปีไหนก็ห้าหกโกนมา เออตึกเนี่ยมุมตัวเนี่ย
ด้านข้างแปลงก็ มีหลักเขตนะฮะ
มันเป็นรักโนแต่มันเขาชื่อเขาช่องเขาเอง โนดมาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โฉนดจะอยู่ใต้ไอ
แบงค์ไลน์นี่นะ
ใต้เสานะฮะเห็นไหมกลัวลวดหนามมีไฟ มีไม้มาเคลียร์ให้พอสักหน่อยครับเห็นโฉนดก็
นี่แต่นี่เขาจักเด้งเนาะมันน่าจะคงอย่างนี้นะรับสโนเขานะ
ครับ
แต่นี่มันก็คืออย่างเดี๋ยวกันไป
ไอ้ลองเคลียร์พอมีก็ครับ
รักมัน
ครับ น่าจะมีเนาะ
ก็น่าจะมีนะ
ก็น่าจะฝัง
หรือว่าจะจมไว้ล่ะ เพราะเพราะแปลนี่มันมาซองที่หลังอ่ะมันก็ไอ้ปักลักของมันนี่ไว้อ่ะ
อ๋อ
อันนี้น่าจะมีแต่มันเนี่ยมันน่าจะฝังอยู่ในดินเนาะ
ชิดชิดแปลงเนี่ย
มันเอาได้เอาเสียมลงมาเนาะเออนี่แล้วนี่แล้ว
อ่านี่นะฮะหลักโฉนดนะฮะ
นี่ละเสาอ่ะ ตอนนี้เขาซ่องเขาเองเนาะ
เป็นหลัก
แม่แม่แน่นอน
หลักเก่านะฮะไม่เห็นละ
เขา
ไม่เห็นตัวเลขนะ
เล็กนี่นะ
อ่าแต่รู้ว่าเป็นหลักโฉนดอยู่ที่นี้นะฮะ
รักแน่นอน
ก็รั้วรอบนะฮะคงไม่มีปัญหาเรื่องเขตแดนนะฮะ
เออมันไม่มีปัญหาคือเอง ที่พูดเห็นรักนะเขาซองพูด เห็นเขาเสาไม้อยู่นะมุม
ก็ต้นลำไยมีทั้งปลูกใหม่เนาะ ปลูกเพิ่มใหม่เพิ่มปลูกแซมแล้วก็ต้นเก่าเนาะ
จะไปหามุมมึงวะไปหามุมมึง
ครับเดี๋ยวเดินเดินดูไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ร่มรื่นนะฮะลูกค้าร่มรื่นเลยแปลงนี้ ด้านล่างของพื้นที่เนินก็จะเป็นที่นานะ ก็รั้วล้อมรั้วทั้งหมดเลยนะฮะแปลงนี้
เนี่ยตามไปตามแนวรั้วเนี่ยนะ
นี่นะฮะ ไอ้ที่นาไปตรงไปนี่นะฮะ ติดสวนชาวบ้านสวนนั่นก็มีหน้ามีไฟมั้งเนาะ
นี่นะมีไฟไฟมาถึงขั้นอยู่
ไฟฟ้านะฮะขาดไปสองต้นนะฮะเสาไฟฟ้า
ขาดไปสองต้น
ขยายเขตได้นะฮะ ขยายเขตได้
เพราะไฟนี่มันขยายทุกปีอะ
ที่จริงบ้านหลังนี้มีมีบ้านสวนแล้วนี่น่าจะขอขยายเขตได้แล้วครับเนี่ย
เออ แต่แล้วมันพอดีว่าโครงการมันตื้อหัน
อ๋อ
แล้วมันขยายเป็นปีละปีอะต่อปี
โครงการขยายเขตมา
ปีต่อปี
ไม่ถึงนะเดี๋ยวเราก็ออกออกไปดูกันนะ ก็มีสระน้ำนะในพื้นที่ ผลไม้หลายอย่างเลยนะฮะลูกค้าทั้งลำไยแล้วก็มะม่วง สระน้ำนี่มีมีป่าครับนี่
มีมี แต่บอบอนี่มันจะเอาควายลงเล่นน้ำ
อ๋อ เอาไว้ให้ควาย กินน้ำนะเจ้าของเลี้ยงควายนะฮะ
แต่เพลงนี่จะงามถ้ารู้ระบบน้ำมันจะดีกับมันหมด ทางบนมันก็สูงมันมันมีนะถ้าจะนี่ก็ต้องแจ้น้ำตั้งหลุมนี่ขึ้นมา
นี่นะฮะเป็นสระน้ำ ทุ่งนานั้นใช่หมดเลยนะฮะลูกค้าเดี๋ยวไปดูทางออกกันฮะทางออกในพื้นที่กัน เจ้าของก็พักพักอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ตาตา
เออนอนอยู่เนี่ย
อ๋อ
แต่ก็นอนบ้านเจ้าของเดียวกับที่บ้านเนี่ยสวนตะเกียลำไยที่เขาว่าตะเกีย
อ๋อ สวนลำไยห้างกับของแกแกกะ
ที่บ้านมันน่ะ แล้วแกได้ขายให้แป้งแกก็จะยุดไว้ให้แป้งแป้งได้ได้ขายก็ขาย
ก็ไม่รกนะสวน อันนี้ก็เป็นห้างเนาะ
เห็นห้าง
อันนี้ก็เป็นห้างนะฮะมาเฝ้าไร่เฝ้าสวนนะฮะ เปิดต่อน้ำเข้าสวนหรือยังครับไอ้นี่
มันต่อแต่ก่อนต่อข้างหนึ่ง หดลำไยนะ
ครับ
แต่มาช่วงหลังนี่แกก็ไม่เนี่ย
อันถ้าสมมุติว่า เขาจะต่อน้ำเข้ามาได้นี่ต่อได้จากที่ไหนครับนี่
น้ำก็น้ำซ่าเนี่ยต่อขึ้นทำ
อ๋อต่อน้ำสระนี่เนาะ
ไปสวนนะ
ก็คือว่าน้ำประปาหมู่บ้านยังมาถึงเนาะ
มาถึง
ก็ต้องเจาะน้ำนะฮะเจาะน้ำใช้เอง
เจาะน้ำถ้าจะใจเองก็เจาะ
แต่ไฟฟ้านี่สองเสาไฟฟ้านะเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะฮะว่าไฟฟ้าถึงจุดไหนนะฮะ อันนี้เป็นถนนในพื้นที่นะลูกค้าถนนส่วนบุคคลนะฮะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันฮะ อันนี้เป็นถนนในพื้นที่นะฮะที่เจ้าของได้ทำเข้ามาในส่วนของที่นานี่ก็ใช่นะฮะ อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ ด้านหน้าแปลงก็ติดถนนสาธารณะของหมู่บ้านนะฮะ นี่นะฮะลูกค้าตั้งแต่เสาเสาหลักตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาถึง ประมาณติดถนนตรงนี้ทางเข้านี่ประมาณ สามสิบเมตรนะฮะลูกค้าเนี่ย ก็ล้อมรั้วแบ่งเขตกั้นแดนกัน เป็นที่ลักษณะเป็นที่เนินขึ้นไปนะฮะ ก็ เข้าออกทางนี้นะฮะ นี่ก็เป็นส่วนด้านข้างนะฮะ นะฮะเสาไฟฟ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะ <coughs> เสานี้เป็นของการไฟฟ้าเลยนะครับ เป็นของการไฟฟ้าเลยไม่ใช่เสาที่ชาวบ้านขยายเขตมานะฮะก็ประมาณ สองช่วงเสาไฟฟ้านะลูกค้าสองช่วงเสาไฟฟ้าแล้วก็ ออกไป จาก ถนนในหมู่บ้าน เราจับนะฮะว่ากี่ กี่เมตร ทางเข้าออกซ้ายขวาก็เป็นส่วนของชาวบ้านนะฮะ ก็ ออกมาจากถนน เอ่อชลสี่ศูนย์หกสี่นะฮะซอยหกนะนะฮะซอยหก ด้านซ้ายมือก็จะไปหนองหลวงนะฮะหนองหลวงก็แค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะแล้วก็สะพานข้ามหนองหลวง แล้วก็ถนนบายพาสนะฮะเลี้ยวขวาก็จะไป บ้านป่าแหย่งล่องหวายก็ออกตำบลห้วยสักนะฮะ เชื่อมต่อกับบ้านโป่งหึงเนาะ ก็เข้าจากถนน ลาดยางประมาณห้าร้อยเมตรนะลูกค้า ถึงที่ดิน ถนนเส้นนี้เป็นถนนชลสี่ศูนย์หนึ่งหกนะฮะลูกค้าบอกผิดไปนะเมื่อกี้ ก็ จะเชื่อมต่อระหว่าง ตำบลห้วยสักแล้วก็ ตำบล ปงหลวงฮะตำบลเวียงชัยนะฮะบ้านปงหลวงอำเภอเวียงชัยนะฮะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ดหรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอทไทยแลนด์นะฮะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ